ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลวสุดท้าย การถูกตั้งกรรมการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ทำให้ความวิตกกังวลแก่วีมากนักทั้งๆที่นายตำรวจหนุ่มนั้นรู้ตัวว่าคราวนี้เขาเป็นฝ่ายผิด วีไม่แน่ใจนักว่าเขารุนแรงกับนายพลตำรวจตรีดนัยผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตเพียงไหนแต่เขารู้ว่ากิริยาที่เขาแสดงออกในวันนั้นไม่สมควรอย่างแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันวีก็อดคิดอย่างเข้าข้างตนเองไม่ได้ว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตเองก็มีส่วนอยู่มากในการยั่วยุให้เขารู้แก่โทสะและแสดงกิริยาไม่สมควรเช่นนั้นออกไป ศพของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสิบห้านายยังนอนเรียงตำตาเขาอยู่อย่าว่าแต่นายพลตำรวจตรีดนัยเลยต่อให้เป็นจอมพลคนใดเข้ามาขวางเขาก็ไม่พลันและคงจะผลักกระเด็นไปเหมือนกัน นายตำรวจผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการสอบสวนเขาสังกัดส่วนราชการตำรวจในส่วนกลางทั้งหมดคนหนึ่งคือหัวหน้าฝ่ายสนับสนุนของกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนนายตำรวจผู้นี้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเช่นเดียวกับวีแต่ก่อนหน้าวีหลายปีและเป็นผู้หนึ่งที่รักใคร่และเอ็นดูวีอย่างน้อง ผมว่าถ้าคุณไปขอขมาผู้การดนัยซะเรื่องราวอาจจะคลี่คลายไปในด้านดี หัวหน้าฝ่ายสนับสนุนแนะนำ ผู้การดนัยต้องการให้ผมทำอย่างนั้นเหรอครับวีย้อนถามเปล่าหรอกอีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธ ผมยังไม่ได้พบท่านสิด้วยซ้ำไปเลยยังไม่ทราบว่าท่านจะเอายังไงแต่เท่าที่ฟังดูผมรู้สึกว่าคราวนี้คุณผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคิดว่าถ้าคุณจะหาดอกไม้ธูปเทียนวีไม่ได้ยินส่วนที่เหลือของประโยคนั้นเขามองเห็นภาพตนเองถือพานใส่ดอกไม้ธูปเทียนคลานเข้าไปแทบเท้านายพลตำรวจผู้เต็มไปด้วยอคติผู้นั้นแล้วเขาก็โพล่งออกไปว่า ผมอาจจะเข้าใจความหมายของคำว่าขอขมาคลาดเคลื่อนไปก็ได้แต่ผมเชื่อว่าการขอขมานั้นเราควรทำกับผู้ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของเราซึ่งเราบังเอิญไปล่วงเกินโดยไม่ได้ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการแต่ถ้าเป็นคนหรือสิ่งที่เราไม่เคารพสักการะเลยแม้จะล่วงเกินไปเราก็ไม่ขอขมาเช่นถ้าอย่างผมเดินไปเตะโต๊ะตัวหนึ่งเข้าโดยบังเอิญผมก็คงไม่ต้องขอขมาโต๊ะตัวนั้นใช่ไหมครับคุณวีนายตำรวจผู้สูงกว่าทั้งยศและตำแหน่งเรียกเขาด้วยเสียงหนักกว่าปกติ นี่คุณจงเกียรติจงชังผู้การดนัยถึงเพียงนี้เชียวหรือ ผมไม่ได้เป็นฝ่ายจงเกียรติจงชังท่านหรอกครับวีตอบในทันใดอารมณ์เริ่มขุ่นมัวลงทันที ผู้การดนัยต่างหากครับที่เป็นฝ่ายจงเกลียดจงชังผมตั้งแต่ครั้งที่ผมรายงานกรมว่านายตำรวจลูกน้องของผู้การดนัยทำงานผิดพลาดปล่อยผู้ต้องหาคอมมิวนิสต์คนสำคัญหลบหนีไปได้นั่นแหละครับตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าผมจะทำอะไรเป็นไม่สบอารมณ์หรือผิดไปซะทั้งนั้นอันที่จริงเรื่องมันก็ล่วงเลยมาตั้งหลายปีแล้วแล้วผมก็พยายามพิสูจน์มาตลอดว่าผมไม่มีเจตนาอย่างอื่นนอกจากจะทำให้ราชการสมบูรณ์เท่านั้นแต่เขาก็ยังคุมแค้นอยู่กระทั่งเกิดเรื่องนี้แหละครับ หัวหน้าฝ่ายสนับสนุนนิ่งอึ้งขณะที่จ้องมองดูวีอย่างพินิจพิเคราะห์คุณวี เขากล่าวขึ้นในที่สุด คุณก็รู้นะว่าผมมีความรู้สึกกับคุณอย่างไรผมขอพูดตรงๆนะคุณนี่นะอะไรๆก็ดีทุกอย่างความรู้ก็สูงสติปัญญาเฉลียวฉลาดจะว่าถึงยศและตำแหน่งคุณก็สูงกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันส่วนเรื่องความตั้งใจดีต่อบ้านเมืองความเสียสละและอุทิศตัวเองเพื่อราชการคุณก็ได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายครั้งหลายหน แต่คุณเสียอยู่อย่างหนึ่งคือคุณถือดีเกินไปไม่รู้จักลดหย่อนหรือโอนอ่อนคนธรรมดานั้นถ้าเขาเดินไปเจอกำแพงเข้าเขาก็หลบหรือเดินอ้อมซะแต่คุณพยายามจะรื้อกำแพง ผู้การครับวีสู้สายตาอีกฝ่ายหนึ่ง ผมจะรื้อกำแพงก็ต่อเมื่อเห็นว่ากำแพงนั้นมันเก่าและไร้ประโยชน์เท่านั้นแหละครับถ้าหากว่ามันยังมีค่าอยู่แม้จะเป็นค่าทางใจอย่างกำแพงเมืองโบราณผมหลบหรือเดินอ้อมให้เสมอแหละครับ หลังจากนั้นหลายเดือนวีต้องเดินทางไปมาหลายเที่ยวระหว่างจังหวัดที่ตั้งสำนักงานของเขาและกรุงเทพเพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนทั้งๆที่เขาเองยอมรับกับคณะกรรมการว่าเขาได้แสดงกิริยาไม่สมควรกับนายพลตำรวจตรีดนัยโดยมิได้ปฏิเสธหรือแม้แต่ภาคเศษในระยะนั้น ผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตหลีกเลี่ยงการพบปะหรือเผชิญหน้ากับวีซึ่งทำให้รองผู้บังคับการฝ่ายชายแดนโล่งใจมากและสามารถใช้สมาธิในส่วนงานของตนได้อย่างเต็มที่ วีคลุกอยู่ที่กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารและที่กองกำกับการตำรวจชายแดนสำหรับแห่งหลังนั้นวีใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพบปะหารือและแนะนำผู้กำกับการตำรวจชายแดนหรือผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางในการปฏิบัติงาน วีไม่ยอมก้าวก่ายลงไปสั่งงานภายในอันเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้กำกับการโดยตรง สถานการณ์ในเขตรับผิดชอบของเขาไม่ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาทั้งๆที่รัฐบาลทุ่มเททั้งกำลังคนและวัสดุเป็นมูลค่ามหาศาลเพื่อจะพัฒนาบริเวณนั้นทั่วภาคพื้นนั้นและทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือวีแลเห็นแต่ความก้าวหน้าทางวัตถุ ถนนหนทางปรากฏขึ้นเหมือนเนรมิตแม้แต่ในใจกลางดงดิบเขื่อนใหญ่น้อยฝายน้ำล้นและอ่างเก็บน้ำเกลื่อนภาคอีสานยานพาหนะจากจังหวัดใกล้เคียงและจากพระนครแล่นเข้าออกหมู่บ้านต่างๆขวักไขว่ข้าราชการนักท่องเที่ยวพ่อค้าเร่วิศวกรคนไทยชาวต่างประเทศแน่นโรงแรมชั้นหนึ่งของจังหวัดต่างๆในเขตนั้นแต่การต่อสู้ด้วยอาวุธกับคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงและถ้าหากไม่มากขึ้นก็ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเป้าที่ถูกโจมตีบ่อยครั้งที่สุดคือชุดคุ้มครองหมู่บ้านต่างๆซึ่งประกอบด้วยราษฎรอาสาสมัครและมีตำรวจภูธรยศไม่เกินจ่านายสิบตำรวจเป็นหัวหน้า สถานีตำรวจภูธรตำบลและชุดปฏิบัติการขนาดย่อมของตำรวจภูธรถูกซุ่มโจมตีหรือต้องกับระเบิดรถยนต์บรรทุกลำเลียงเสบียงและสัมภาระของตำรวจทหารก็ประสบชะตากรรมอย่างเดียวกันตำรวจชายแดนดูเหมือนจะโชคดีกว่าเพื่อน วีรู้เหตุผลของความโชคดีนั้นเขาเองมีส่วนในการฝึกอบรมให้ตำรวจชายแดนเหล่านั้นรู้จักหลบหลีกระวังป้องกันตัวให้พ้นจากการลอบทำร้ายของฝ่ายตรงกันข้าม ความผันแปรไม่แน่นอนของชีวิตนั้นย่อมเกิดกับทุกคนไม่ว่าเจ้าตัวหรือผู้อื่นจะคาดฝันหรือไม่ก็ตาม วันหนึ่งขณะที่วีนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของตนในกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารเขาได้รับโทรศัพท์จากกองบังคับการตำรวจภูธร ผู้ที่โทรศัพท์ถึงเขาคือนายเวรผู้บังคับการ ท่านรองครับเสียงนั้นนอบน้อมผิดปกติแต่ไหนแต่ไรมานายเวรผู้บังคับการแสดงอาการเย็นชาและมีเสียงกระด้างเมื่อพูดกับวี ท่านผู้บังคับการถึงแก่กรรมเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงนี้เองครับพิธีรดน้ำศพจะทำที่วัดกลางเวลาบ่ายสี่โมงครึ่งวันนี้ครับ วีนิ่งงันไปชั่วครู่เขาไม่ได้รักใคร่นับถือนายพลตำรวจตรีดนัยก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ไร้มนุษยธรรมพอที่จะชื่นชมยินดีกับข่าวนั้น ท่านเป็นอะไรตายเขาถามออกไปในที่สุด หมอบอกว่าเส้นโลหิตในสมองแตกครับ บ่ายวันนั้นเมื่อถึงกำหนดเวลารดน้ำศพผู้บังคับการตำรวจภูธรวีแต่งกายไว้ทุกข์ตามธรรมเนียมแล้วไปที่วัด วีสังเกตเห็นว่าผู้ที่ไปในงานนั้นเป็นข้าราชการและส่วนใหญ่เป็นตำรวจยศชั้นต่างๆตำรวจชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางไปร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงเพราะวีสั่งกำชับไว้ก่อนแล้วผู้ที่ขาดหายไปจำนวนมากจนเห็นได้ชัดคือพ่อค้าจีนหรือเชื้อจีนซึ่งเคยแวดล้อมนายพลตำรวจตรีดนัยอยู่อย่างหนาแน่นและเกือบจะตลอดเวลา วีเข้าแถวไปรดน้ำศพเช่นเดียวกับคนอื่นๆเมื่อไปถึงร่างไร้วิญญาณของนายพลตำรวจตรีดนัยซึ่งนอนเหยียดยาวอยู่เบื้องหน้าวีรับจอกบรรจุน้ำอบไทยจากเจ้าหน้าที่ก้มศีรษะคำนับผู้ตายแล้วขอขมาศพในกรรมต่างๆที่เขาได้ล่วงเกินเจ้าของร่างนั้นไปแล้ว เขานึกในใจด้วยว่ากรรมใดที่นายพลตำรวจตรีดนัยได้ล่วงเกินเขาเขาก็ขออโหสิกรรมนั้นให้แก่นายพลตำรวจผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยขณะที่รินน้ำอบลงบนมืออันซีดขาวของผู้ตายวีเหลือบมองดูใบหน้าซึ่งปราศจากสีเลือดของเจ้าของมือเขารำพึงอยู่ภายในถึงความเกลียดชังพยาบาทที่นายพลตำรวจตรีดนัยเคยมีต่อเขาแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่านายพลตำรวจผู้นั้นจะรู้หรือไม่ว่าในที่สุดจะรักจะชอบจะเกลียดหรือจะโกรธหรือไม่เพียงใดก็ตามก็ต้องตายด้วยกันทุกคน วีผลาดจากศพนายพลตำรวจตรีดนัยแล้วไปเผชิญหน้ากับภรรยาของผู้ตายโดยไม่ได้คาดหมายแม่ไม้ผู้นั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำและแม้จะหยุดสะอึกสะอื้นแล้วแต่ขอบตาก็ยังบวมและแดงช้ำหล่อนจ้องวีด้วยแววตาชิงชังแล้วก็โพล่งออกมาว่าสมใจคุณละสิท่านรองวีหยุดชะงักแต่แล้วก็เปลี่ยนใจไม่พูดเพราะเห็นว่าการชี้แจงใดๆในเวลานั้นไม่มีประโยชน์ นายตำรวจหนุ่มสบตาภรรยาของอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตเขาไม่มีความโกรธเคืองมีแต่ความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจเมื่อได้ยกมือทำความเคารพโดยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับแล้ววีก็จากทั้งนายพลตำรวจตรีดนัยและภรรยามา เมื่อไม่มีโจทก์โฉมหน้าของการสอบสวนก็เปลี่ยนแปลงไปวีมาทราบเอาภายหลังว่านอกจากรายงานกล่าวโทษเขาแล้วนายพลตำรวจตรีดนัยยังไม่ได้ให้ถ้อยคำหรือหลักฐานอื่นใดแก่คณะกรรมการคณะกรรมการได้สอบสวนผู้ถูกกล่าวโทษคือตัวเขาเองไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นนายพลตำรวจตรีดนัยยังมิได้มีโอกาสระบุนามพยานรู้เห็นเหตุการณ์ไว้เลยแม้แต่คนเดียวและผู้ที่อยู่ในวันเกิดเหตุทุกคนก็มิได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะเป็นพยานสนับสนุนผู้กล่าวโทษซึ่งหาชีวิตไม่แล้ว